สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับ กับการรายงานข่าวสดใหม่ เที่ยงตรง รวดเร็วในช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด ในวันนี้ก็จะมีภาพสุดประทับใจ ภาพแห่งความสุขมากที่สุดของน้องโฟกัสจรัสพล ก่อนที่จะจบแชมป์ไว้ที่ ห้าสิบแปด สมัย พร้อมสะสมเงินรางวัลไป หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ และตลอดระยะเวลาที่น้องโฟกัสครองแชมป์มาจนถึง ห้าสิบแปด สมัย ได้บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ท้าชิงไปทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คือการจบแชมป์ ที่ประทับใจมากเลยทีเดียวสำหรับท่านใดที่ได้ชม ความสำเร็จ ความภูมิใจของโฟกัส เป็นที่จดจำในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคตลอดไปนะครับ จากใจความของน้องโฟกัสได้กล่าวในรายการดังนี้ ผมภูมิใจมากๆครับ ที่ได้มายืนอยู่จุดจุดนี้ ขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ และคณะกรรมการ ขอบคุณทุกๆคน ผมได้กำลังใจดีๆ จากพี่ไรอัน น้องลีโอ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่คอย support มาตั้งแต่ต้นจนจบ ผมภูมิใจในตัวเองมาก ขอบคุณมากๆครับ โฟกัสจรัสพล แชมป์ ห้าสิบแปด สมัย ในการจบแชมป์ของน้องโฟกัส ได้สร้างความประทับใจไว้ในรายการไว้มากมาย และจะมีภาพก่อนจะจบแชมป์ จาก เฟซบุ๊ก ของแม่สุสุนารีนะครับ ที่ได้บันทึกภาพแห่งความทรงจำก่อนจะจบแชมป์ในการร้องเพลงกับแขกรับเชิญ คุณอีทฟราย คือภาพความประทับใจ ภาพความน่ารักอีกฉาก ที่คุณผู้ชมเข้าไปชมได้ใน เฟซบุ๊ก ของแม่สุสุนารีนะครับ
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใยและคอยให้ความรัก เป็นกังวลว่าวันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่าง แต่สุดท้ายฉัน
และนี่คือเหตุการณ์แห่งความประทับใจ ภาพจำที่ได้เห็นแล้วมีความสุขกับลูกชายโฟกัส ในบ้านใหญ่ในนามศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ และขอให้น้องโฟกัส ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงาน ขอให้มีความสุขมากๆ และตลอดไปนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่เที่ยงตรงสดติดตามได้ใน NSP หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ